สวัสดีครับนี่มาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์กันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ไปถึงวันที่ สี่ มีนาคมนะครับ สัปดาห์นี้ มีลดราคากันไม่มาก แต่ว่าก็มีน่าสนใจนะฮะ เริ่มต้นดูจาก รถยนต์กันก่อนนะฮะ ที่ร้าน Legendary นะฮะ สัปดาห์นี้มีเนี่ยครับ ฟีฟูเรียลดราคาอ่า ก็เป็นรถที่ ที่สนุกครับที่โอเคไม่ได้มีอะไรเด่นเป็นพิเศษนะฮะ ถ้าอยากจะซื้อก็ซื้อได้นะฮะ อันนี้ เอส แปดสิบ อาร์ อาร์ ก็ อ่า <laughs> อันนี้ดูเป็นแบบเป็นรถรถแข่งนะฮะ แต่ว่าถ้าใครชอบยังไงก็ ก็สะสมได้นะฮะ ดูแบบเป็นเรโทรหน่อยๆนะฮะ ตามตามความคิดผมนะ ก็แล้วแล้วแต่จะชอบครับ อ่า แล้วก็มีเนี่ยฮะ จี พี วัน ก็เหมือนกันครับ เป็นลักษณะเดียวกันคือรถแบบสปอร์ต แบบ แบบซุปเปอร์คาร์ฮะ แบบ เรโทรอะฮะ แบบนั้น อ่ารถใหม่ๆ ตอนนี้ยังไม่ไม่ค่อยมีนะฮะ ช่วงที่ผ่านๆมาก็เป็นสไตล์อย่างนี้ อ่า แต่รถคันนี้ถ้าใครชอบรถแดงแต่ว่า อ่า มันจะออกอวกาศนิดๆนะฮะ ก็เซน Zentorno ดีไหมดีนะฮะสำหรับราคาอย่างเงี้ย ราคาสี่แสนกว่านี้ ถือว่าคุ้มที่จะจ่ายกับมันนะฮะ ก็ ถ้าถ้าถ้าใครยังไม่รู้จะซื้ออะไร หรือว่ายังไม่มีรถ พวกที่เป็นกลุ่ม อ่า รถ เร็วๆ เอาไว้ใช้ในบางสถานการณ์นะฮะ ก็แนะนำว่าซื้อกันได้นะฮะแอดเดอร์งั้นๆครับ ไม่มีอะไรถ้าเทียบกันหกแสนกับรถตัวนี้ งั้นๆครับ ไม่มีอะไรพิเศษจริงๆ ไปซื้อ Zentorno ยังจะดีกว่านะ ตามความคิดผม อ่าโอเค ร้าน Southern San Andreas สำหรับสัปดาห์นี้ Southern San Andreas สัปดาห์นี้ไม่มีรถอะไรที่ลดราคากันเลยนะฮะ บอกได้เลยว่า ผ่านไปเลยครับ โอเค ต่อไป Warstock Warstock สัปดาห์นี้เวรัสยังลดราคากันอยู่นะฮะ ไม่ใช่รถธรรมดา แต่เป็นรถฟรีนะฮะ ใครยังไม่ได้กดกดได้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของธุรกิจสัปดาห์นี้มีตัวนี้นะฮะ อ่า ซี อี โอ ครับ ซี อี โอ ซื้อก็ลดกันไปเลย ใครอยากย้ายที่ ก็เป็นโอกาสอันดีครับ ผมไม่แน่ใจว่าอาคารอาคารจอดรถมีส่วนลดได้ไหม แต่ว่า ถ้าใครมีและอยากตกแต่งนะฮะ รีโนเวท ปรับกันได้นะฮะ ราคาก็ลดเช่นกัน แต่ว่าบางอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลดไหมนะฮะ แต่ว่า ก็เป็นโอกาสอันดีครับ ถ้าใครยังไม่มี ซี อี โอ หรือว่า ใครที่อยากจะย้ายตำแหน่งที่ตั้งนะฮะ และขณะเดียวกันการทำเงินในสัปดาห์นี้นั่นก็คือ ซี อี โอ Crate ครับ ซี อี โอ Crate กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับสาย ที่ grinding ของแท้ๆเลยนะฮะ คือเก็บกล่องนะฮะ แล้วก็ขายราคาคูณสองนะฮะ อันนี้คือ ผมเคลียร์ไปแล้วมันก็เลยเหลืออยู่เท่านี้ แต่ถ้าใครทราบตัวเลขก็คือ เนี่ยนะฮะจะเป็นราคาที่คูณสองนะฮะ ปกติมันจะอยู่ อ่าสามหมื่นหกครับ ตอนนี้มันเจ็ดหมื่นสองในของสามกล่อง ดังนั้นโอกาสอันดีครับทำเงิน อ่า large warehouse แห่งละสี่ล้านง่ายๆนะฮะ ทันครับทันหนึ่งสัปดาห์ เก็บกันนะครับ เป็นโอกาสอันดีครับ โอเคครับ มาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สัปดาห์สัปดาห์นี้มีอะไรไม่มาก แต่ก็มีครับ โอเคเลยทีเดียว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเย็นๆเวลา เย็นๆวันพฤหัสเช่นเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ